ผมว่าในโลกของความปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับมันมีข้อมูลจาก2มุมที่แทบจะแตกต่างกันอย่างสุดขั้วนะครับผมก็เคยเล่าไปทั้งมุมจากฝั่งโลกตะวันตกแล้วก็ฝั่งตรงข้ามอย่างกลุ่มจีนรัสเซียอิหร่านเกาหลีเหนืออะไรพวกนี้นะครับ ต่างฝ่ายต่างกล่าวหากันและข้อมูลมันก็มีทั้งสองด้านนะครับและที่สำคัญก็คือมันมีเรื่องของผลประโยชน์โดยเฉพาะบริษัทกลุ่ม Cyber Security ต่างๆพวกเขาก็ต้องปกป้องลูกค้าของตนเองโดยเฉพาะจากโลกตะวันตกเราจะไม่ค่อยเห็นข่าวนะครับว่าพวกเขาไปแฮกคนอื่นแต่เราจะเห็นข่าวจากพวกจีนรัสเซียอิหร่านเกาหลีเหนือซะมากกว่า แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็พอๆกันนะครับเลวร้ายไม่ต่างกันเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาชวนพูดคุยข้อมูลจากฝั่งจีนกันบ้างนะครับเป็นสารคดีที่ทำออกมาจากช่อง Bloomberg Original นะครับเกี่ยวกับวิธีการสร้างกองทัพแฮกเกอร์ของประเทศจีนเรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ Cyber Security นะครับผมว่ามันมีข้อมูลทั้งสองฝ่ายอย่างที่ผมก็เล่าไปนะครับในพอดแคสต์ของผมเองแต่ว่ายอดวิวทางฝั่งโลกตะวันตกเนี่ยอาจจะน้อยกว่าไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรนะครับพอพูดถึงกลุ่มแฮกเกอร์เกาหลีเหนือจีนรัสเซียเนี่ยโอ้โหยอดวิวดีมากๆนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากการ bias ทางอัลกอริทึมหรือว่าเพราะ engagement มันสูงกว่านะครับจากฝั่งโน้นแต่โดยรวมแล้วเนี่ยทั้งสองฝ่ายมันก็เหมือนกันนะครับไม่ต่างกันมีแฮกเกอร์มีการโจมตีซึ่งกันและกันไม่มีใครเป็นพระเอกที่แท้จริงอยู่แล้วนะครับในวงการ Cyber Security แต่วันนี้จะมาพูดถึงข้อมูลหนึ่งเป็นข้อมูลจาก Bloomberg เองที่พูดถึงกองทัพแฮกเกอร์จากประเทศจีนซึ่งผมว่ามันมีอะไรหลายอย่างคำศัพท์หลายๆอย่างที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มันชี้ให้เห็นว่าโลกอนาคตสงครามที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่อาวุธรถถังขีปนาวุธเครื่องบินรบเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าแนวรบทางไซเบอร์เนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในยุคอนาคตเพราะมันเกี่ยวข้องกับระบบไฟฟ้าระบบประปาการสื่อสารไปจนถึงระบบธนาคารนะครับ และถ้าพูดถึงผู้เล่นคนสำคัญในสนามรบแห่งใหม่นี้เนี่ยมันมีชื่อหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมาจนมหาอำนาจทั่วโลกต้องหันมาจับตามองนั่นก็คือประเทศจีนนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าหากย้อนกลับไปในยุคแรกเริ่มของคอมพิวเตอร์ตราบใดที่มันมีระบบนะครับก็ย่อมมีคนที่พยายามที่จะเจาะระบบนั้นๆโลกตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ถือเป็นผู้บุกเบิกและเป็นผู้นำในโลกดิจิตอลมาโดยตลอดแต่ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีผู้ท้าชิงคนใหม่ที่ก้าวขึ้นมาอย่างรวดเร็วและเป็นระบบนั่นก็คือประเทศจีนนั่นเองนะครับจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงปี 2013 เมื่อประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก้าวขึ้นสู่อำนาจ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยโลกกำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับเอ็ดเวิร์ด สโนเดนก็ได้ออกมาเปิดโปงโครงการสอดแนวระดับโลกของหน่วยงานความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐหรือ NSA ซึ่งมันทำให้จีนเนี่ยก็คิดได้นะครับว่าสหรัฐเนี่ยมีขีดความสามารถในการโจมตีทางไซเบอร์ที่น่ากลัวขนาดไหน ในขณะเดียวกันปรากฏการณ์อาหรับสปริงก็แสดงให้เห็นนะครับว่าอินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีพลังในการโค่นล้มรัฐบาลได้ หากขาดการควบคุมอย่างเข้มงวด ด้วยเหตุนี้นะครับผู้นำจีนจึงตัดสินใจครั้งสำคัญ ว่าจีนเนี่ยจะต้องไม่เป็นฝ่ายตั้งรับในสงครามไซเบอร์อีกต่อไป แต่จะต้องก้าวขึ้นมาเป็นผู้คุมเกมให้ได้ โครงการระดับชาติเพื่อสร้างกองทัพไซเบอร์จึงเริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจังคำถามที่สำคัญก็คือ พวกเขาเริ่มกันยังไงนะครับ อย่างแรกก็คือการลงทุนกับคน รัฐบาลจีนเนี่ยทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อปฏิรูปหลักสูตรการศึกษาในมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ มีการสร้างและพัฒนาหลักสูตรปริญญาด้านความมั่นคง ความปลอดภัยทางไซเบอร์ให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับ เพื่อผลิตบุคลากรที่มีความสามารถป้อนเข้าสู่อุตสาหกรรมนี้ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือการสร้าง ecosystem ของแฮกเกอร์ขึ้นมานะครับ ในอดีตทีมแฮกเกอร์เก่งๆจากจีน อย่างทีมจากบริษัท Tencent และ Qihoo 360 เคยเดินทางไปกวาดรางวัลตามเวทีการแข่งขันแฮกระดับโลก อย่าง Pwn2Own มาแล้วนับไม่ถ้วนนะครับ เวทีเหล่านี้เนี่ยเป็นเหมือนโอลิมปิกของเหล่าแฮกเกอร์ ซึ่งถ้าแฮกเกอร์สามารถเจาะระบบซอฟต์แวร์ดังๆ อย่าง Windows iOS หรือเบราว์เซอร์ Chrome ได้ ก็จะได้รับเงินรางวัลและชื่อเสียง แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือช่องโหว่ที่แฮกเกอร์ค้นพบ ก็จะถูกส่งมอบให้กับบริษัทเจ้าของผลิตภัณฑ์ เช่น Microsoft หรือ Apple เพื่อนำไปแก้ไขทันทีนะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นการแฮกเพื่อช่วยกันอุดรูรั่ว แต่แล้วในปี 2018 ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปนะครับ รัฐบาลจีนเนี่ยออกนโยบายห้ามไม่ให้ทีมจากจีนเข้าร่วมการแข่งขันนอกประเทศอีกต่อไป และหันมาจัดตั้งการแข่งขันของตัวเองขึ้นมาแทนที่ใช้ชื่อว่าเทียนฝูครับ ความแตกต่างที่สำคัญก็คือเทียนฝูครับไม่ได้ส่งช่องโหว่ที่ค้นพบกลับไปให้บริษัทเจ้าของผลิตภัณฑ์ แต่พวกเขานำช่องโหว่เหล่านั้นเนี่ยส่งตรงไปยังหน่วยข่าวกรองและหน่วยงานความมั่นคงของจีนแทน ให้ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้ามีนักวิจัยจากจีนค้นพบวิธีแฮก iPhone ได้ในการแข่งขันนี้ ข้อมูลนั้นเนี่ยจะถูกส่งไปให้ตำรวจจีน เพื่อใช้ในการสอดแนมเป้าหมายที่รัฐบาลต้องการ ซึ่งมันมีหลักฐานว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นจริงกับการสอดแนมประชากรชาวอุยกูร์ในซินเจียงมาแล้วนะครับ และไม้ตายสุดท้ายที่ทำให้จีนก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในเกมนี้ก็คือ กฎหมายที่ออกมาในปี 2021 ที่ชื่อว่ากฎระเบียบว่าด้วยการจัดการช่องโหว่ของซอฟต์แวร์ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยบังคับให้ทุกบริษัทที่ทำธุรกิจในจีน ไม่ว่าจะเป็นบริษัทจีนหรือต่างชาติ หากตรวจพบช่องโหว่ในผลิตภัณฑ์ของตัวเอง จะต้องรายงานให้กับรัฐบาลจีนทราบภายใน 48 ชั่วโมง ซึ่งนี่คือจุดเปลี่ยนอย่างแท้จริงนะครับ เพราะมันหมายความว่ารัฐบาลจีนเนี่ยพวกเขาจะได้รู้ถึงช่องโหว่ใหม่ล่าสุด ที่ยังไม่มีใครในโลกรู้ก่อนใครอย่างน้อย 2 วัน ซึ่งมันเป็นเวลามากเกินพอสำหรับปฏิบัติการจารกรรมหรือการโจมตีทางไซเบอร์ ถึงตรงนี้จีนได้สร้างกลไกที่สมบูรณ์แบบในการรวบรวมอาวุธไซเบอร์ที่ทรงพลังที่สุดในโลกเอาไว้ในมือได้สำเร็จ และนี่คือจุดเริ่มต้นขององค์กรที่ 2 ซึ่งเมื่อจีนมีกองทัพแฮกเกอร์และคลังอาวุธไซเบอร์ที่พร้อมรบแล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือพวกเขาใช้มันทำอะไรนะครับ ในปี 2024 โลกได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับ จากเหตุการณ์ข้อมูลรั่วไหลครั้งใหญ่ของบริษัทความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ของจีน ที่ชื่อว่า I-Soon ซึ่งผู้เชี่ยวชาญถือว่าเป็นของจริงนะครับ เอกสารที่หลุดออกมาบน GitHub ซึ่งเป็นเว็บสำหรับนักพัฒนาโปรแกรมเนี่ยเผยให้เห็นว่า I-Soon ทำหน้าที่เหมือนทหารรับจ้างทางไซเบอร์ให้กับรัฐบาลจีน พวกเขารับงานจากหน่วยงานรัฐบาลทุกระดับตั้งแต่หน่วยงานความมั่นคงแห่งชาติ ไปจนถึงสถานีตำรวจในเมืองเล็กๆ ซึ่งถ้าพูดให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือมันเหมือนกับการที่สถานีตำรวจนครบาลบ้านเรานะครับ ไปทำสัญญาจ้างบริษัทแฮกเกอร์ให้ไปเจาะข้อมูลของเป้าหมายนั่นเอง ในเอกสารเนี่ยมีแม้กระทั่งบทสนทนาของพนักงาน I-Soon ที่คุยกันผ่านแชทอย่างออกรสนะครับ เช่น โอ้โห เราจะเจาะเข้าระบบนี้ได้ไหม อีกคนก็ตอบกลับมาว่าสบายมากโอกาส 80% ถ้าไม่ได้เดี๋ยวถอนตัวทันที ไม่กี่วินาทีต่อมาข้อความก็เด้งขึ้นว่าได้ mail server แล้ว ซึ่งมันหมายความว่าพวกเขาเจาะเข้าไปในอีเมลของเป้าหมายได้สำเร็จ ข้อมูลจาก I-Soon เป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นนะครับ เพราะในปฏิบัติการจริง กองทัพไซเบอร์ของจีนเนี่ยมีหน่วยรบที่น่ากลัวกว่านั้นมาก หน่วยงานความมั่นคงของสหรัฐเนี่ยได้ตั้งชื่อกลุ่มแฮกเกอร์ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีนหลายกลุ่ม ที่โดดเด่นและน่ากังวลที่สุดในตอนนี้เนี่ยมีอยู่ 2 กลุ่มก็คือ กลุ่มแรกก็คือ Salt Typhoon กลุ่มนี้เนี่ยเชี่ยวชาญในการโจมตีหน่วยงานทางการเงินและระบบโทรคมนาคม มีรายงานว่าพวกเขาเคยเจาะเข้าระบบของกระทรวงการคลังสหรัฐ และขโมยข้อมูลการโทรของพลเมืองอเมริกันจำนวนมากจากบริษัทอย่าง Verizon และ AT&T กลุ่มที่ 2 และอาจจะเป็นกลุ่มที่อันตรายที่สุดก็คือ กลุ่มที่มีชื่อว่า Volt Typhoon เป้าหมายของกลุ่มนี้เนี่ยไม่ใช่การขโมยข้อมูลนะครับ แต่ว่ามันเป็นการฝังตัวเข้าไปในโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นโครงข่ายไฟฟ้า โรงบำบัดน้ำ ท่าเรือ หรือระบบขนส่ง เทคนิคพิเศษของกลุ่ม Volt Typhoon ที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญกังวลอย่างยิ่งมีชื่อเรียกว่า Living off the land หรือการแฝงตัวเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นๆนะครับ ถ้าเปรียบเทียบก็คือแฮกเกอร์ทั่วไปเนี่ยอาจจะเหมือนโจรที่พังประตูเข้ามา แต่เทคนิค Living off the land เหมือนกับสายลับที่แอบปั๊มกุญแจ แล้วก็ไขเข้ามาเงียบๆ จากนั้นก็ใช้เครื่องมือและโปรแกรมที่มีอยู่แล้วในระบบทำให้ดูกลมกลืนไปกับผู้ใช้งานปกตินะครับทำให้การตรวจจับเนี่ยมันทำได้ยากมาก เหมือนกับการหาเข็มในกองฟาง พวกเขาสามารถซ่อนตัวอยู่ในระบบได้นานเป็นปีๆ โดยที่ไม่มีใครรู้ตัว เพื่อรอวันที่จะได้รับคำสั่งให้ลงมือ คำถามก็คือถ้าพวกเขาลงมือมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ให้ลองจินตนาการนะครับ สมมุตินะครับว่าแฮกเกอร์สั่งปิดระบบไฟฟ้าทั้งเมือง แน่นอนว่าโรงพยาบาลเนี่ยมีเครื่องปั่นไฟสำรอง แต่เครื่องปั่นไฟเนี่ยมันก็ต้องใช้น้ำมันนะครับ และถ้าแฮกเกอร์กลุ่มเดียวกันนี้เนี่ยไปปิดระบบของโรงกลั่นน้ำมันด้วยทำให้ไม่มีน้ำมันไปส่งที่เครื่องปั่นไฟ ไม่นานระบบสำรองมันก็จะล้มเหลวนะครับ โรงพยาบาลก็จะเข้าสู่ภาวะวิกฤต ระบบสื่อสารล่ม การขนส่งเป็นอัมพาต ทั้งเมืองก็จะตกอยู่ในความโกลาหล และนี่คือสิ่งที่น่ากลัวอย่างแท้จริง และสิ่งที่น่ากลัวก็คือมีการค้นพบนะครับว่ากลุ่ม Volt Typhoon เนี่ยได้ใช้เทคนิค Living off the Land แทรกซึมเข้าไปในโครงสร้างพื้นฐานบนเกาะกวม ดินแดนของสหรัฐได้สำเร็จ คำถามคือทำไมต้องเป็นเกาะกวมนะครับ เพราะเกาะกวมเนี่ยมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์อย่างยิ่งยวด ที่นี่เป็นที่ตั้งของฐานทัพสหรัฐที่อยู่ใกล้กับไต้หวันมากที่สุด การที่แฮกเกอร์สามารถฝังตัวเข้าไปในระบบไฟฟ้าและระบบสื่อสารของเกาะกวมได้ มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนนะครับว่า หากเกิดความขัดแย้งขึ้นในช่องแคบไต้หวัน จีนอาจจะสามารถตัดสวิตช์ของฐานทัพอเมริกันทำให้สหรัฐเนี่ยไม่สามารถตอบโต้ได้อย่างทันท่วงที ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่การจารกรรมข้อมูลนะครับ แต่มันคือการเตรียมสนามรบสำหรับสงครามในโลกแห่งความเป็นจริง ปฏิบัติการนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงการวางแผนระยะยาว มันเปลี่ยนนิยามของสงครามจากการปะทะซึ่งซึ่งหน้าไปสู่การชิงตัดกำลัง และการสร้างความได้เปรียบตั้งแต่ก่อนที่กระสุนนัดแรกจะถูกยิงออกไปซะอีกนะครับคริสโตเฟอร์ เรย์ผู้อำนวยการ FBI เคยกล่าวต่อสภาคองเกรสไว้ในประโยคหนึ่งที่มันสรุปทุกอย่างได้อย่างดีที่สุดนะครับ เขาบอกว่าโครงการแฮกของจีนมีขนาดใหญ่กว่าของทุกประเทศมหาอำนาจรวมกันซะอีก นี่คือขนาดที่มันใหญ่มากๆที่โลกตะวันตกกำลังเผชิญอยู่นะครับ จีนไม่ได้โดดเด่นแค่เรื่องของจำนวนแฮกเกอร์ แต่ยังโดดเด่นในเรื่องของขนาดในการปฏิบัติการและความมุ่งมั่นในการแทรกซึมเข้าไปในแทบทุกอย่างนะครับคำถามที่สำคัญก็คือแล้วกลุ่มโลกตะวันตกจะรับมือกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับ ความจริงก็คือตอนนี้เนี่ยมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะหยุดยั้งจีนไม่ให้ทำในสิ่งที่พวกเขาทำอยู่ สิ่งที่ชาติตะวันตกพยายามทำในตอนนี้ก็คือ การบริหารจัดการความเสี่ยง และผลักดันให้เกิดบรรทัดฐานใหม่ระหว่างประเทศเกี่ยวกับการเปิดเผยข้อมูลอย่างรับผิดชอบมากขึ้น เพื่อให้โลกออนไลน์โดยรวมเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้น เป็นการต่อสู้ในเชิงนโยบายและการทูตไปพร้อมๆ กับการปกป้องทางเทคนิคนั่นเอง แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเรานะครับ มันบอกว่าสนามรบในศตวรรษที่ 21 เนี่ยมันได้เปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของอนาคตอีกต่อไปนะครับ แต่มันคือสงครามเงียบที่มันเกิดขึ้นทุกวันทุกวินาที บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่เรากำลังใช้กันอยู่ ซึ่งผู้ชนะในสงครามยุคใหม่เนี่ยอาจจะไม่ใช่ผู้ที่มีกองทัพขนาดใหญ่ที่สุด หรือมีอาวุธนิวเคลียร์มากที่สุด แต่เป็นผู้ที่สามารถควบคุมข้อมูล และโครงสร้างพื้นฐานที่หล่อเลี้ยงโลกสมัยใหม่ได้ดีที่สุดนั่นเองครับผม แต่สุดท้ายเนี่ยผมก็ต้องให้ข้อ concern ไว้กับพอดแคสต์ EP นี้นะครับว่ามันเป็นข้อมูลจาก Bloomberg เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีข้อมูลที่มีความ bias และไม่ได้พูดถึงสิ่งที่อเมริกาทำผมคิดว่าสิ่งที่จีนทำในทุกวันนี้เนี่ยโอ้โห อเมริกาทำมานานแล้วนะครับ การที่มีแฮกเกอร์ระดับเทพอยู่ทั่วโลกคอยฝังตัวไปกับ ผมว่าอาจจะถึงโครงสร้างพื้นฐานของหลายๆประเทศ อเมริกาน่าจะมีส่วนร่วมในสิ่งนี้อยู่แล้วนะครับ ไปโทษจีนอย่างเดียวไม่ได้นะครับ มันอาจจะเป็นกรณีผีเห็นผีนะครับ ก็คือรู้ว่าเรามีคู่ศัตรูก็มี เพราะส่วนใหญ่รายงานจากโลกไซเบอร์เองเนี่ยมันเป็นการรายงานจากโลกตะวันตกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ข้อมูลจึงมีความ bias ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นข้อมูลในพอดแคสต์ EP นี้ก็ต้องฝากวิเคราะห์คิดไตร่ตรองไว้ด้วยนะครับ หรือถ้าอยากฟังข้อมูลจากแฮกเกอร์ฝั่งอเมริกาฝั่งโลกตะวันตกกันบ้าง ผมก็จะคอมเมนต์ไว้ใน EP นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดคอมเมนต์ไว้ให้สำหรับคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับการแฮกจากโลกตะวันตกสำหรับเรื่องราวของพอดแคสต์ใน EP นี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadon @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ